สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เราจะมา PVP ในโหมด Chaos นะครับ ซึ่งทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่นทีมมนุษย์บ้างเพื่อนๆ หลังจากที่ช่วงนี้นะครับ meta one shot Alpha Beta เนี่ยเป็นอะไรที่เกลื่อนมากนะ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเอียนกันแล้วนะครับ และในวันนี้ผมก็มีทีมที่เอามาเคาน์เตอร์ด้วย แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเจอหรือเปล่านะกับทีมภูตนะครับ โดยตัวละครที่เอามาเคาน์เตอร์เนี่ยจะเป็นดูอิตซานเนดีเพื่อนๆ บอกเลยว่าตอนแรกที่ผมเจอนะ ผมแอบช็อกอยู่นิดนึงเหมือนกัน <laughs> เพราะความสามารถของดูอิตซานเนดีนะครับ เธอเนี่ยมีความสามารถควบคุม damage ทำให้ทีมเรานะครับได้รับ damage ไม่เกิน 40% จากพลังชีวิตสูงสุดนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีดูอิตซานเนดีในทีม แล้วเราเปิดหลังนะครับ แล้วฝ่ายศัตรูเป็นทีมอัลฟาบอกเลยว่าไม่โดน one shot แน่นอนนะ ส่วนสมาชิกอีก 2 คนที่เหลือนะครับ ผมก็จะหยิบเป็นชาโดกับน้อง ชื่ออะไร แอนปะ สาวก้าแองฮาวฮัตนะครับ <laughs> ส่วน sup ตำแหน่งที่ 4 เนี่ย รอบนี้ก็มาคู่เลยนะครับ ทั้งดูอิตซันเนลี่กับดูอิตเจนน่านะครับ ในส่วนของเจนน่าเนี่ย เธอจะช่วยเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้ 10%และหากพวกพ้องเผ่ามนุษย์เสียชีวิตใน turn ศัตรูนะครับศัตรูทุกตัวเนี่ยก็จะโดน debuff เพิ่ม damage ที่ได้รับถึง 50%เป็นเวลา 2 turn นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัว boost damage ที่ดีโคตรๆ อีกทางวัตถุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ยังช่วยเพิ่มความสามารถด้านโจมตีพวกพ้องเผ่ามนุษย์ได้อีก 12%ด้วยนะ แต่ทีมนี้ย้ำอีกทีเป็นทีม counter meta นะครับ ก็ถ้าไปเจอทีมอื่นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันจะเป็นยังไง ค่อยไปแก้เอาหน้างานอีกทีแล้วกัน ส่วนอาหารเนี่ยผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มเกรดครับ เพราะถ้าเราเริ่มก่อนนะครับ เราก็สามารถรวม 1 ตัวเอาไม้ตายได้เลย หรือถ้าเริ่มหลังก็เก็บไม้ตายได้ง่ายนะครับ เพราะเราต้องการอีกเพียงแค่ 3 เกรดเท่านั้นนะโอเคก็ set up พร้อมนะครับ เดี๋ยวมาลองดูทีมนี้กันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเจอทีม <laughs> เจอทีมเหมือนกันเลย แต่เขามากับอาร์เธอร์นะ เอาจริงทีมนี้เปิดก่อนเสียเปรียบ แต่ถ้าอาร์เธอร์ยูยูเนี่ยก็ น่ารำคาญอยู่ โอเคอาร์เธอร์ไม่ยูยูคือสวย ถ้าหมู่มา โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ ก็ศัตรูติดควบคุม damage นะครับ แต่ผมว่าอาจจะเก็บได้เปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน เขาใส่ โอ้โหทามีแดงอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่เป็นไร ลองดูครับ หรือจริงผมควรใช้ท่าแองเฮาฮัทไปก่อนน้องแอน โอ้โหแต่น่าจะตายแล้วล่ะลาก่อน เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อย ตัว damage เขาหายแล้วนะแล้วทีมเราเนี่ยมีถอน debuff ด้วยนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันเลย โอเคศัตรูยอมครับ ก็เดี๋ยวมาแปลกมาก เราเริ่มเจอทีมแปลกๆแล้วเพื่อนๆอย่างที่บอกไปนะ ก็ทีมนี้นะครับ เกลด้านะ เกลด้าเดี๋ยวเรารวมน้องแอนไว้ก่อนครับ ผมตัดเลือดไปเลยดีไหม เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เขาไม่มียั่วยุอ่ะตอดไปครับ
それではまだ足りんぞ。
ต่อไปก่อนต่อไปก่อน
私に任せて。
ทิมเลือดไหลไว้เอาจริงเลือดไหลน้องแอนเนี่ยโหดอยู่เพื่อนๆ debuff นี่คือปั่นมากนะ อ๋อเขามีมอน speed มันรวมเกรดไม่ได้นี่ว่าลืมเลย ไม่เป็นไรขอท่าหมู่เน้นๆมาคือท่าหมู่มาเนี่ยบอกเลยผมสวนกลับไปเนี่ยหน้าหงายแน่นอน เรามี cap damage ครับไม่ตาย ชอบมากท่าหมู่เนี่ยบอกเลย <laughs> โหตายไปเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเคสวยครับไม่แตกนะไม่แตก มาเดี๋ยวดูกันว่าเขาจะแตกหรือเปล่า ไปเลยครับ2ฟาดไป
遊びは終わりだ。
โอ้โหโคตรแรงบอกเลยว่าถ้าโดน มี stack เยอะๆเนี่ยโคตรแรง แตกไหม เชาะ เรียบร้อย triple kill ครับ โอเคศัตรูยอมครับ มาครับตาสุดท้ายนะครับโอ้โหเจอทีมนางฟ้านะ เอาจริงทีมเราเนี่ยแพ้อยู่เพื่อนๆ <laughs> แพ้อะไรรู้ไหมแพ้มิโดดัตครับดัตเบดเนี่ยสู้ไม่ได้นะทีมเรา แล้วยิ่งโดนเปิดก่อนด้วยน่าจะยาก โอ้โหถ้าหมู่มานี่ขอบคุณเลยจริงๆถ้าหมู่มาเนี่ยมีโอกาสที่เราจะแบบ สวนเขาได้อยู่ โอ้โหชำระล้าง my god ไปครับ ไม่รู้แล้วอะหวดไป <laughs> หวดไป
遊びは終わりだ。
ไม่รู้แล้ว โอ้โหเกาะไม่เข้าด้วยเข้าตัวเดียว
遊びは終わりだ。
แตกได้ไหมโอเคเพียงพอที่จะแตกอยู่นะครับ แตกโอเคเรียบร้อยพี่ดัตแต่ว่าตอนเนี้ย เราจะทำยังไงไม่ให้เราแตกก่อน <laughs> เราจะทำยังไงไม่ให้เราแตกก่อน ถ้าเราเปิดก่อนเนี่ยมีหวังอยู่นะแต่ว่าเริ่มหลังเนี่ยโหยากเลย เพราะเขาแรงมากครับตัวเราก็บางมากด้วย
メギオです。
น่าจะไม่รอด เฮ้ยรอดด้วยเว้ย <laughs> รอดด้วย ใส่ทำเอวแดงมาช่วยไหมไม่ช่วยนะ โอเคเรียบร้อยครับ มาครับตาสุดท้ายครับเดี๋ยวนะทีมพูดผมไปไหน <laughs> วันนี้สรุปคือผมไม่ได้เจอทีมพูดใช่ไหมแล้วประเด็นคือเรามาเจอเฮลจังแทนนะครับโอ้ my god เฮลจังเหรอเฮลจัง ตอดไปแล้วกัน เฮ้ยหรือผมรวมอันติเลยดีรวมอันติเลยดีกว่า โอเค
なるほど、見栄えは悪くない。
หวดมาโหแรงอยู่เนี่ย เดี๋ยวทำมันเล่น
さあ、君は何に聞きたい？
แรงอยู่เนี่ย แตกไหม โอเคไม่แตกครับสวยสวยสวย อ่ะก็มาเดี๋ยวเราลิฟเขาเลย อ่ะฮิวก่อนนะครับอันติแล้วก็ตัดเลือดไป เอ้ยหรือจริงๆผมควรเอาฮิวไว้หลังสุดเนาะเพราะเราน่าจะติดไอ้นี่หรือเปล่าทาเมลแดง
これぞ我が最強。
ลืมดูด้วยว่าอยู่กับใคร โอเคเรียบร้อย
醜い。
อ่ะ
遊びは終わりだ。
ห้ามฮิวไว้สวยงามนะครับตาหน้าเดี๋ยวเขาเด้งตายเอง
さあ、君は何に聞きたい？
อยู่ที่ว่าเราเฮลไหวไหมอะ โอ้โหเฮลแรงมาก ไม่เป็นไร เขาแรงเนี่ยเขาเก็บไม่ได้ ลาก่อนเรียบร้อย ไป ได้เวลาปิดเกม
遊びは終わりだ。
เรียบร้อย โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยเล่นเยอะมากๆเพื่อนๆแต่ว่าไม่เจอทีมพูดนะ ส่วนมากชีวิตมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆอะไรที่แบบเราต้องการเนี่ยมันจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูผมว่าน่าจะยังมีโอกาสได้ใช้แหละสำหรับน้องซาเนรีตัวนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。